สามคู่ในวันนี้คัดออกมาเน้นๆเลยนะครับจากโปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษทั้งหมดทั้งสามคู่เลยนะครับแล้วก็มีแต่บิ๊กแมตช์กันทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้หากคุณผู้ชมท่านไหนที่จะตามมาเฟยมาเดี๋ยวเฟยแจกที่เด็ดสเต็ปสามครับรวมไปถึงตัวเต็งสองตัวให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไปเลยแล้วกันนะครับสเต็ปสามในวันนี้นะครับเฟยว่าเชลซีมาแน่นอนนะครับให้ลองไปได้เลยในราคาปอปอนะครับคู่นี้แย่งพื้นที่ top four กันโดยตรงเลยสำหรับเชลซีกับนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็วันนี้เอาเฟยว่าแมนยูมาแน่นอนนะครับเล่นในบ้านแล้วก็กำลังมีความมั่นใจเลยนะครับต่อไปได้เลยในราคาครึ่งลูกแล้วก็วันนี้ให้ต่อลิเวอร์พูลไปได้เลยเล่นในบ้านต่อไปในราคาปอปอนะฮะก็เป็นทีเด็ดสเต็ปสามครับส่วนตัวเต็งวันนี้สองตัวเน้นๆก็ยังมั่นใจว่าเชลซีให้ลองไปได้เลยในราคาปอปอนะครับแล้วก็ต่อแมนยูไปได้เลยในราคาครึ่งลูกนะครับนี่ก็เป็นทีเด็ดจากเฟยประจำค่ำคืนนี้ครับคุณผู้ชมท่านไหนที่มีความเห็นต่างคอมเมนต์เข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเดี๋ยวเฟยเข้าไปอ่านแล้วกันนะครับก่อนจากไปครับขอฝากผู้สนับสนุนใจดีของเราไว้ด้วยกับเว็บไซต์ BallDeaw ดูบอลสดดูบอลฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายแล้วก็ไม่ต้องสมัครสมาชิกใดๆทั้งสิ้นคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ